ใครที่ชอบใส่รองเท้าแตะแบบหูคีบ แนะนำรุ่นนี้เลยครับ Rubber Soul รุ่น Combine รองเท้าแตะที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ พื้นรองเท้านี่นุ่ม support เท้าได้ดี รองเท้ามีความยืดหยุ่นนะครับ หูรองเท้าเนี่ยนุ่มไม่กัดเท้า พื้นรองเท้านะครับ เกาะหนึบติดพื้น จะใส่ไปเที่ยวทะเลนะในหน้าร้อนนี่นะครับ ไปเที่ยวสงกรานต์ใส่ลุยน้ำใส่ในทุกเทศกาลหรือว่าจะใส่ในบ้านก็สะดวกสบายที่ผมใส่อยู่นะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะมันจะเป็นลายพราง มีทั้งหมด 4 สีนะครับ สีน้ำตาล สีเขียวลายพราง สีดำแล้วก็สีฟ้าลายพราง ใครที่อยากจะได้รองเท้าที่ใส่สบายรองเท้าแตะแบบหูคีบนะ คลิกได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปนี้ได้เลย ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับนะก่อนที่ของจะหมดนะฮะรีบไปสั่งได้เลย จะได้ใส่ไปเที่ยวสงกรานต์ไปเที่ยวทะเลในฤดูร้อนนี้นะครับ ถูกใจจริง ๆ ครับ ใส่สบายครับ นี่นะฮะมีสีสีเลือกไซส์เลือกสีตามใจเลย